โอเคนะครับ อันนี้ผมก็ stream อยู่นะครับ ซึ่ง stream ก็มีคนดู1คนนะครับ แล้วอยู่ๆนะครับ ก็คือเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เพิ่มเป็น2คนนะครับ ก็คือแล้วมันก็ยังไม่หยุดเท่านั้น น้องมันก็ยังคอมเมนต์มาว่า เล่นด้วยได้ไหมครับพี่ชาย ผมก็ตอบทันทีว่าเล่นได้ครับ แต่เป็นเกมหน้าครับ เกมนี้พี่กำลังตึงอยู่ครับ แล้วน้องมันก็ตอบว่า โอเคครับผม แล้วพี่ก็เลยว่า พี่กำลังโหลดมาเล่นนะ ก็คืออยู่แรงโกเองจะเล่นกับพี่จริงๆเหรอ น้องมันก็ตอบว่าไม่ต่างกันครับ <laughs> ฮ่าฮ่า แล้วก็ยังบอกอีกว่านานๆทีได้เล่น โอเค พี่ก็เชื่อใจน้องละ น่าจะนานๆแรงโกกับแรงโกด้วยกันก็คงไม่เป็นไรหรอกนะ แล้วที่มันน่าเจ็บใจใช่ไหม ตาต้องไปแบกผมละ ฮ่าฮ่าเดี๋ยวนะ ต้นคลิปมึงยัง เรียกกูพี่ชายอยู่เลย มึงเรียกกูตาแล้วเหรอ ฮะ ไอ้น้อง ไอ้นี่ จะมาบงจะมาแบกอะไร ผมอยู่แรงโก แล้วน้องมันก็ยังตอบกลับมาว่า ผมก็แรงทอง ฮ่าฮ่า แล้วด้วยความขี้สงสัย ผมก็เลยถามน้องไปว่าทำไมไม่มีเห็ดเวลหนึ่ง แล้วน้องมันก็ยังตอบว่าเขาออกไปนานละ ฮ่าฮ่า ก็จริงนะ ก็ว่าเล่นมาทำไมตั้งนานไม่เห็น แล้วผมก็ยังสงสัยไม่หยุดว่า แล้วไอ้ที่อัพเกาะนี่ล่ะ เขาออกไปแล้วหรือยัง ทำไมผมเล่นมาตั้งนานแล้วก็ไม่เจอเลย อ๋อ เขาออกไปตั้งนานแล้วเหรอ ก็ไม่บอก ก็ว่าอยู่ทำไมหาไม่เจอที่อัพเกาะเนี่ย เชื่อแล้วว่าเพิ่งโหลดมา ฮ่า อ้าว ที่เล่นมานี่ยังไม่เชื่อพี่อีกเหรอ ก็พี่อยู่แรงโกไม่ได้โกหกเองนะสักหน่อย ว่าแต่ว่าเราก็วิ่งมาตั้งนานแล้ว ทำไมยังไม่เจอคนสักคนเลยวะ คนก็เหลืออยู่9คนละ ที่หนึ่งแน่นอน อ้าว ที่หนึ่ง มั่นใจขนาดนั้นเหรอ เพิ่งกลับมาเล่น จะเอาที่หนึ่งอะไร ฝีมือยังไม่โหดเลย โอ้โห น้องชาย ก็วิ่งมาตั้งนานละ ก็ยังไม่เจอคน วิ่งต่อ ก็วิ่งอยู่เนี่ยครับ ตอนไหนจะเจอคนก่อน เฮ้ย เจอคนละ เอ้ย เดี๋ยว กูยิงอะไรก่อนนะ กูยิงอะไรก่อน ลนทุกคน <laughs> เพิ่งกลับมาเล่นนะ ก็จะหน่อยนะครับ แล้วจังหวะนี้พันลำก่อนนะครับทุกคน คือเลือดไม่ไหว เอาระเบิดไปแดก ไอ้นี่ ยิง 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 มันไม่ตาย ยิง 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 โอ้โห มันถึกไปไหนวะ จังหวะนี้ชาร์จ ไปสู่สวรรค์เลยไหมล่ะกู นั่งเก็บของนะ แล้วโดนยิงตุ๋ยมาดูกันว่าใครจะได้ที่หนึ่งนะครับ จังหวะนี้วิ่งมาแล้วชาร์จ ไอ้นี่น่าจะโหด แปลงร่างเป็นลิงแล้วไงกระโดดสวนปั๊บปั๊บ พันลำกาโคโนมา จังหวะนี้ด้านหลังเขายิงอยู่ด้านหลังเฮ้ยนี่ยิงโอ้โหสเต็ปโคตรได้โอ้โหเด็กสมัยนี้มัน เอาจึกอ้าว คือ แล้วจบที่ไอ้นี่ยิงได้ไงไม่รู้ผมไม่รู้ก็พี่อยู่แรงโกอะครับ แล้วพอจบเกมใช่ไหมน้องมันก็จะแอดมานะครับ อ๋อผมไก่นะอ๋อพี่เชื่ออยู่ว่าเองไก่ก็เองก็อยู่แรงโกกับพี่นี่นะแล้วสิ่งที่ไม่คาดฝันก็คือ น้องเขาแอดผมเป็นเพื่อนมานะครับทุกคน แล้วหลังจากนั้นเขาก็ได้ขอเขาตีมาแรงโกจริงเหรอวะนี่มันแรงแดงเลยนี่หว่า ไหนเองบอกว่าไม่ค่อยได้เล่นทำไมอยู่แรงแดงตั้ง5 ดาวอย่างนี้ต้องมาแบกพี่แล้วแหละ มาไปลุยกันเลยมาเกมแรกนะครับ ก็ ไม่ค่อยมีอะไรก็ นี่เองโดดไปไหนเนี่ยเบอร์4เองโดดไปไหนไวจังเลย แบบนี้ พี่จะอยู่ได้ไงก็โดดตามไปดิครับ เดี๋ยวไม่มีคนแบกนะครับ น้องๆแล้วพอลงมาถึงพื้นนี้พี่ก็รีบเก็บเลยกลัวเพื่อนแย่งมึงไม่ทันกูหรอก <laughs> ฮ่าไอเวน เราวิ่งมาไม่ทันไรไอเบอร์4มันยิงไปแล้ว1ตัว ชมยังไม่ทันไรอ้าวมึงล้มอีกแล้ว แล้วก็ตุยไปกันนะครับทุกคน ลำบากกูต้องมาหาวิ่งหาเหรียญให้มึงชุบชีวิตเนี่ยโอ้โหอ๋อไม่เป็นไรครับเพื่อนแรงแดง5 ดาวพี่ชุบได้อยู่แล้วน้อง โอเคไปเกิดไปเลยครับ เราวิ่งอยู่ไม่ทันไรดูเหมือนว่าจังหวะนี้ จะมีคนขาอ่อนนะครับทุกคน แล้วจังหวะนี้เรามาดูเพื่อนกันเลยดีกว่าเป็นนักพากย์ก็ได้วะกูตายละ จังหวะนี้เบอร์2นะครับ เฮ้ยเบอร์3โดนยิงแล้วเบอร์2วิ่งมาชาร์จเปิดตุ้ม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 เบอร์2น็อกดาวไปแล้วเบอร์3มายิงดาวไปแล้วจังหวะนี้จะมาชุบเพื่อนแล้วก็น็อกดาวไปเหลือเบอร์4คนเดียวนะครับทีมกูไอเวน อ๋อแล้วก็เบอร์4มันบอกกูอยู่คนเดียวไม่ได้กูต้องมีเพื่อนกูก็เข้าวงชุบไปเลยสิครับ แล้วจังหวะนี้ผมก็ได้เกิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วมากูจะไปล้างแค้นมึงยังดีกว่าค่อยลงไปดีกว่า เฮ้ยกูลงยังไม่ถึงพื้นเบอร์4มึงอย่าเพิ่งตายอ่ะกูพูดยังไม่ขาดคำผมตายไปละขอบคุณนะที่ชุบชีวิตเราเดี๋ยวเราจะแบกนายเองไอ้แรงแดง5 ดาวกระจอกไอ้ แล้วจังหวะนี้ผมเห็นเขายิงกันอยู่ด้านบนบ้านเดี๋ยวผมจะไปตุ๋ยดากมันให้ดู จังหวะนี้หยิบลูกซองมาเจอละ AK จังหวะนี้ยิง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 ครับล้มไปหนึ่งซ้ำแม่งเลยครับกูไม่ปล่อยให้มึงฟื้นหรอก มึงดูไว้นะแรงแดงทั้ง3คนกูจะแบกพวกมึงเองจังหวะนี้ก็มาเก็บของนะครับทุกคน ก็คือแบบไม่รู้ว่าเขายิงกับใครก็คือแบบจะมาชุบชีวิต ก่อน จังหวะนี้ ชุบยังไม่เป็นเลย <laughs> แล้วผมก็ไปนั่งเก็บของศพเมื่อกี้นะครับแล้วจู่ๆก็มีคนมายิงผมนะครับทุกคนก็คือวิ่งหนีเกือบตายเลยนะครับก็มีตัวมาชาร์จก็แปลงร่างเป็นลิงก็ยิงสวนนะครับจังหวะนี้ก็ลำครับลำจังหวะนี้โดนข้างหลังยิงตายนะครับทุกคนโอ้โหเป็นไงล่ะได้จบอันดับที่6ไปนะครับทุกคน แล้วก็มาต่อกันเกมที่2นะครับแล้วไอ้เบอร์4มันโดดแยกไปอีกแล้วผมก็เลยต้องจำใจต้องโดดตามไปนะครับก็บอกว่าไปวงฟ้าเลยละกัน จังวะ แล้วก็ฟาร์มของผมก็ฟาร์มเสร็จแล้วนะแล้วเพื่อนมันไปไหนไปล้มครับไปล้มอยู่ที่ไหนนู่นโอ้โหผมฟาร์มยังไม่ถึงไหนเลยเดี๋ยวไปช่วยนะเพื่อนกำลังวิ่งไป แล้วจังหวะนี้วิ่งมาอยู่ดีๆก็เจอคนนะครับทุกคนก็ยิงไปเลยสิครับเปิดก่อนโอ้โหเจ็บนะครับตัวนี้จังหวะนี้ต้องชาร์จแล้วตุ้มตุ้มตุ้มยิงอะไรไม่รู้ยิงไอวอแปลงร่างเป็นลิงก่อนยิงตุ้มตุ้มอับกูล้มซะงั้น อะไรวะสู้เขาไม่ได้เฉยเลยแล้วจังหวะนี้ตัดมาดูที่เพื่อนเรายิงดาวนะครับก็ซ้ำไปเลยสิครับ พี่ก็เลยบอกเฮ้ยอย่าเพิ่งเก็บของชุบพี่ก่อนชุบพี่ก่อนก็ได้นะน้องโอเค thank you very good เยี่ยมเยี่ยม แล้วจังหวะนี้ผมก็จะลงไปเก็บศพกระเดิมผมนะครับผมจะไปแก้แค้นมัน ไม่รู้ว่ามันจะอยู่หรือเปล่า พอลงมาเก็บศพโอ้โหมึงเก็บของกูไปซะหมดเลยนะไอเวนนี่ แล้วผมก็ได้วิ่งมาจังหวะนี้เอาเพื่อนล้มเฉยเลยโอ้โห จังหวะนี้อายุต้องไปละ ต้องไปแล้วล้ม2คนและโอ้โหท่าไม่ดีแล้วครับ ทุกคน อ๋อกูเจอละไอตัวที่มันยิงเพื่อนเราล้ม2ตัว มันอยู่นี่นี่เองเดี๋ยวผมไม่มีกระสุนเดี๋ยวมึงเจอกูแน่ เดี๋ยวมึงรอกูไปชาร์จก่อนกระสุน AR กูไม่มีเฉยๆนะ AR มี29นัดแล้วไงเปิดก่อนได้ปุดมึงตั้งไอวออะไรมึงจังหวะนี้ กดอะไรไม่รู้กดไปก่อนจังหวะนี้มาเอ้ยมานั่นมันมี2ตัวนี่หว่าแล้วกูจะสู้ยังไงล่ะเนี่ยกูไม่น่าไปเปิดเลยไอเวนนี่ มามึงหากูจังหวะนี้ยิงตัวนี้ก่อนนะครับแปลงร่างเป็นลิงยิงสวนล้มหนึ่งแล้วจะแปลงร่างแปลงไม่ได้โอ้โหมึงยิงกูล้มมึงไปชุบเพื่อนโอ้โหเอ้ย พลาดจนได้เราเนี่ย โอเคก็ตัดมาที่เบอร์ 4กำลังยืนชุบวงเท่ๆอยู่ ก็ จังหวะนี้นะครับ ก็ชุบชิวๆเนาะน่าจะไม่มีตัวละหรือเปล่า กระเป๋าเปลี่ยนเป็นลูกซองควางดีกว่าไอ้นี่มันบอกวิ่งชุบดีๆเอ้ยมีคนมา มีคนมาขอให้ปลอดภัยนะเพื่อนขอบคุณที่ชุบเราขอให้ปลอดภัยโชคดีมีชัย เราต้องนายต้องรอดมาให้ได้นะนายอุตส่าห์เสี่ยงชีวิตมาแล้ว ใจเย็นไอ้น้องโอ้โห ลมและขอบคุณนะครับที่เพื่อนเบอร์ 4ที่เสียสละชุบชีวิต3คน แล้วจังหวะนี้อ้าวเบอร์ 3โดนใครยิงตายโอ้ยกูเจอละมึงยิงเพื่อนกูยิงมึงยิงเพื่อนกูนัดละ46นัดละ17โอ้โห damage มันอะไรเบาขนาดนี้วะ จังหวะนี้มึงอยู่นังนั้นใช่ไหม มันวิ่งมาแล้วมันจะมาชาร์จผมแน่เลย เรามาดูกันว่าผมจะทำยิงยิงยิงไปโอ้โหเจ็บมันก็ยิงเราเจ็บจังหวะนี้พันลำก่อนละกันนะครับทุกคน เราอยู่กับเบอร์ เหลือแค่3ตัว แล้วเหมือนเพื่อนจะชุบเพื่อนเบอร์ 4ขึ้นมาละแล้วเบอร์ 4อยู่กับเราไง เพิ่งลงมา <laughs> จังหวะนี้มันมาทางไหนก็ไม่รู้นะครับทุกคนก็คือเตรียมตัวมันน่าจะขึ้นมาช้าละจังหวะนี้ผมโยนระเบิดแล้วก็โดดลงหน้าต่างไปแล้วครับ <laughs> จังหวะนี้ไปแล้วใครจะอยู่ก็อยู่ผมไม่อยู่แล้วขับมอไซค์หนีเลยละกัน ไปละครับทุกคนใครจะอยู่ก็อยู่ผมไม่อยู่แล้วแล้วมาคือมาชนไอวอลแล้วก็เบรกแล้วเพื่อนก็ยิงตั้งโอ้โหแล้วก็ยกตี้ไปเลยนะครับ โอ้โหไอเวนนี่ แล้วเกมนี้ก็ได้อันดับที่7ไปเลยนะครับทุกคนโอ้โหไม่ แรงแดงไม่แบกเราเลยอะ โอเคนะครับก็สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับเพิ่งกำลังตัดต่อนะครับหัดตัดต่อตัดต่อยังไม่เก่ง ใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆมาดูกันด้วยนะครับ ขอคนละ คลิปนี้ขอ5ไลค์ก็พอนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายทุกคน